ยกมือซ้ายยกมือขวาด้วย <laughs> นี่ก็ Melbourne นะบรรยากาศ ของวัน จันทร์นะครับ อ่านี่พอดีมามาเจอมาเจอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า คุณเปียไอ้นี่คืออะไรนะไอ้นี่คือทำเนียบรัฐบาลบอกวะ ใช่ป่ะ เออนี่เป็นทำเนียบรัฐบาล <laughs> เออ ข้างบนนะพอดีเพื่อนๆอ่านี่คือเป็นธงชาติ ของประเทศออสเตรเลียนะ เอออยู่ข้างบนเห็นป่ะ แน่แน่ตัวนี้คือธงชาติออสเตรเลีย แล้วอีกตัวหนึ่งอีกธงหนึ่งนะอยู่ข้างบนนี่เนี่ย มันจะเป็นมงมงกุฎ มงกุฎครอบเห็นไหม มีดาวแล้วก็มีมงกุฎ อ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูขยายไม่ได้ผมใช้กันสั่นมันจะมีเป็นธงชาติห้าดาวนะแล้วก็มีมงกุฎครอบอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆอันนี้เป็น อ่า อ่าธงชาติประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษใช่ไหมที่มีมงกุฎอยู่ใช่ไหม เราจำไม่ค่อยได้แล้ว ใช่ไหม Union Jack เหรอ อ่า แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่า อ่า Aborigine ก็จะมีสีดำสีเหลืองแล้วก็สีสีแดง นะครับเพื่อนๆ อันนี้ทำเนียบรัฐบาลเหรอฮะฉันยังไม่รู้เรื่องเลย ฮะคุณเปีย ก็เป็นทำเนียบรัฐบาลนะเพื่อนๆก็อย่างที่ผมให้ดูธงชาตินะฮะจะมี แล้ว Islander flag ยังไม่เห็นมีนะ ก็เนี่ยเท่าที่เห็นนะก็มีสามธงชาติธงชาติออสเตรเลียธงชาติอ่า อังกฤษแล้วก็ อ่าเป็นธงชาติอบอริจินเห็นไหมฮะเพื่อนๆโอเค อือหือตากล้องนี่เพียบเลย นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะฮะเป็นวันหยุดนะครับเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็เป็นธงชาติของประเทศอะไรก็ไม่รู้เขามาปักไว้เพื่อ อาจจะมีกิจกรรมนะฮะเพื่อนๆอ่าเนี่ยผมเจอชื่อแล้วเป็นทางการ อ่าเป็น Parliament House Parliament of Victoria นะฮะ ก็เป็นที่ทำการของรัฐบาล นะครับเป็นทำเนียบ ฮะก็ เราก็ ทำหน้าที่เป็นพลเมืองเสียภาษีแล้วผมเสียภาษีมาตั้งนานแล้วนะเสียมาหลายปีแล้ว ก็เป็นอะไรที่โอเคอะ ทุกสิ่งทุกอย่างภาษีภาษีทำไปภาษีก็กลับมาสู่ประชาชนในรูปแบบ ของอ่ารัฐสวัสดิการนะครับเพื่อนๆประเทศที่มีรัฐสวัสดิการนี่คือเป็นประเทศที่เจริญแล้ว นะครับเพื่อนๆเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ประเทศไหนที่ยังไม่พัฒนาก็ต้องพัฒนา ถ้าไม่พัฒนาอีกก็ประชาชนก็ นั่นแหละอย่างที่ว่าที่นี่ก็ เป็นอะไรที่ โอเคนะอืม เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับ อ่าประชาชนทั่วๆไป โอเคครับขอบคุณนี้นะวันนี้คลิปสั้นๆนะฮะแล้วก็เรามาคุยกันเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆ
其实这只呢，应该。